สรุปผลงานพี่น้องปลาห้าสิบปลายตัวพี่น้องเอ้ยเนาะกระหอกกระจอนเต็มทีบเนาะนูะนะมีอันลาบเลยพี่น้องอุ้ยเกือบลุดพี่นอ้องตกใหญ่เนานะกระจอนพี่น้องเอ้ยอู้ตัวบักใหญ่โอ้ตัวนี้บกักใหญ่เนาะป้าหัวเกือบขาดเลยไม่อู้ถึกนูวไปพี่น้อง เลาะศอกมะกล้วยพี่น้องบ่ได้มะกล้วยปานนี้โอ้บิ่งาได้ลักษณะนี้เบิดพี่น้องเอ้ยตูกินเบิดได้แล้พี่น้องสิหาหน่วยเนาะกินหน่วยไโอ้มีตูกินเนาะี่โอ้บ่พอดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีอกจนมือยเลยหาก็เห็นแต่ตกกเดียวนี่เนาะโอเคบ่เป็นหยังเนาะเอาตัวนี้ก่อน สบายดีท่านผู้ชมเนาะวันนี้พามาใส่กับคือเก่าเนาะมาสองคนกับผ่านหลอดยู่คุณเนาะให้เบิง์นบอลใส่กับเนาะแหะขักอู่เนาะนี่ใส่ประมาณนี้เนาะาอคนบอกว่าใส่กับแบบเนาะนี่แหละใส่ไปแล้วกระถ่มแบบนี้เลยให้เห็นแต่เนื้อเนาะกับก็ให้เห็นส่วนหลังเอาส่วนทางหน้ากะยาเนาะมานี่เนาะ ใส่แด้แลสีหาลางเนาะแต่สีเลใส่ต่ตขึ้นไปเทิงพูละเมื่อเห็นอันนูกินมากเนาะเดี๋ยวสีเอาให้พี่น้องได้ครับชมน้ำกันนี่เนาะจากว่ากระหอกจากว่านูมากินบุฟูคือกันเนาะหลายเติบอปู่พอที่ใส่กลับแถวนี้แหละจากสองหลางเนาะโอ้ตัวนี้ยังไม่ทันกินเนาะตัวนี้มันยังไม่ทันกิน นี่แโอ้กินบัากระไลเนาะอันนี้กระนูกินนี่นี่จักหนูจักกระหอกเด้อบุกหูคือกันนี่นี่จักตัวยังกินเนาะโอ้อันนี้ยังเนาะตัวยังนี่เก็บไว้เนาะอันนี้กันยังอันนี้กันยังนี่ด็ดๆโอ้มากมันเป็นลักษณะนี้เนาะมีหนูกินบัากระไลได้นี่ สัดก,กินโอ้ลายเต๋อลายเติบนี่โอ้ที่ใส่กับเธอนี้ยแหละนี่บักอะไรเนาะนี่เนาะห่วยนี่ถือว่าบบผานเนาะคนอื่นใส่ก่อนแหละที่แกบเนาะบอลคนอื่นใส่ก่อนเลยพี่น้องเอ้ยบบผานบานบผานห่วยนี่าะจนสุดห่วยพี่น้องเอ้ย พามาเบิง่งปลาเนาะปลาคอภูเขาเนาะปลาคอกั้งอะไรหรือว่าปลาคอภูเขาเนาะนี่กะว่ามีหลายจะเอาไปแกงกินเนาะแต่ว่ามีตัวเดียวเนาะนี่เนาะเมื่อกี้นี่คุบเอาไ,ได้เดี๋ยวนี้เพิ่นวอลีอยู่น,น,นี่เดี๋ยวจับขึ้นมาให้เบิง่งสิได้อยู่บ่ โอ้ยบลาดปลาไดปลาไดเข้าไปในหูมือจับนี่เนาะพี่น้องเนาะหลังจากต่อสู่กันหลายชั่วโมงเติบตัวใหญ่เลยนี่ปลาคอภูเขาปขลาคอกั้งเนาะโอ้เมือปีนกินมือแรงก่อนมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งเอาเลยหลังจากที่หลังจากที่ใส่กลับแล้วเนาะ เราก็มานั่งทาเนะาะทานจนค่ำพี่น้องเดี๋ยวนี้นี่ห้าโมงห้าโมงหกเจ็ดโมงแปดโมงคำราคายามลงเลยเนาะพี่น้องยามลงละกาเมื่อนอนอยู่ลุมพุ่นมื่อเช้าจึงมายามอีกยามสองเทือนเนาะพี่น้องเพื่อว่ามันมีนูน้อยมากินก่อนเนาะเฮายามต้นหัวแหลงนี่เฮายามเพื่อว่ามันมีนูน้อยมากินก่อนบอ่มั่นใจปันใดพี่น้องเย้ยเพราะว่า มีคนเคยใส่แล้วเนาะทางนี้อ่าห่วยตัวนี้เนาะไปเห็นแต่บอลกระเจาใส่เนาะใส่ลืมบอลเข้าใส่หะแหละเป้าหมายก็คือสิบตัวได้สิบตัวซะเนาะเราบุ้งคือกันว่าสิได้หรือไ่ได้เนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ้าเบิ่งตอนหัวคำคนละว่าะได้ยามลงไปว่าสินีโตบ่มีอันหลาบเลยพี่น้องมืดแล้วเนาะพี่น้องแปดโมงเลย สิได้เริ่มลงไปพุ่นแล้วเนาะมาเบื้องพุ่นงานก่อน,น,นอันนี้เป็นผ่านหลอดได้เนาะก็ะหอกคนนี้พี่น้อยสองตัวเนาะล้คก็่อยได้ตัวนี้เนาะคอยเนาะกระปูหนึ่งตัวคอยได้นะสิ่ได้เริ่มอ่าหยามกลับลงไปอเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอรุ่นน้ำกันว่าสีมีแต้มบอกเพราะว่าเป็นไม้เก่าของกระจาแล้วบ่มันใจปัญดเนาะ มาละวพี่น,อน้องกันโอ้กระจนพี่นออ้องเอ้ยโอ้ตัวแบบไงอืมโอ้มาอะไมาอะไรเถื่อตะกี้พอเลยบุริยามตอนลงเมื่อกี้นี่เนาะเดี๋ยวห้างไม้ก่อนไม้เลยพี่น้องแต้มที่สองโอ้ตัวนู้ยังไม่ทันตายตัวนี้เดี๋ยวโคสังหารมันก่อนเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สามมาเด้อกระจนอีกอู้ม,มานเลยนี่เป็นกระจนเนาะโอ้แักเลยพี่น้องแต้มที่สี่พี่น้องกระจนคือเก่าอู้ตัวนี้ใหญ่เนาะโอ้ตัวแม่ตัวนี้ขอปดก่อนแต้มที่สี่ไล่มันพี่น้องลูกหนูไว้โอ้ยตกใหญ่เนาะมววาไลยมาไลยมาไลยขอปดขวนหลอดมันขนาด คือแร่กระจนพี่หน่อยจับเบืง้งอู้บทันตายพี่น่อยมาลายมาลายกระจนปุดซะยามกับแด่และก่ะเลาะการกระปูแด,ด่พี่น้อยเดี๋ยวมืออื่นจะเอาให้เบิ้งเนาะกระปูดได้ยุ่ยสี่ห้าตัว บ่ลายห่วยนี่ถึกเลยพี่น้องนี่นะเนีต่ตัวกระหอกหนพี่น,อน้องยนี่นี่นี่นโอ้มันยังบศทันตายตัวใหญ่เนาะย้ำหลุดพี่นอ้อยโอ้นเนอกือบหลุดพี่น้องตกใหญ่เานาะพี่น้องเกือบหลุดพี่น้อยกระหอกหนโอ้ดินดินดินเดี๋ยวขอปลดกันเนาะอ๋อใหญ่พี่นอ้องทำอิดว่าแมนอันทำอิดว่าแมนกระจอกเนาะ นี่กระนพี่น้องหอกนพี่น้องอู้ตัวบงใหญ่เนาะเกือบหลุดเนาะงนิดหัวมันอู้มันเลยพี่น้องถือกเลยพี่น้องโอ้ไฟโคมสีเบิร์ตพี่น้องเอ้ยคือสีบูดไทยเบิรงเลยน้อยเหี่ยวเนาะไฟโคมนี่ก็ได้เบิร์ตละถือกันนุวายเนาะนุวายน้อยอ๋อขอเก็บกอนหมดเต็มเลย สรุปผลงานตอนแรงพี่น้องโอ้ได้หลายเติบเนาะกระหอกนี่สามตัวกระจอนนี่พอดีซิบตัวเลยกระจอนแล้วก็นูอีกเนาะนูแค่ข้าวกับนูไหวแหละแต่ว่าโบแมนเนาะตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่นูคมอำมรำเลยนี่โอ้กระหอกนี่กระหกรอกแดงบวชขลักนี่พี่น้องตุกกระไนเนาะแล้วก็กระหอกสองตัวกระรันกระจอนเบิดเลยรอบคำรอบคำพี่น้อง แต่ว่าบุาบ้งหูมืออื่นยังยังชิ้ทึกอยู่บอ่อันนี้รอบคำหนึ่งรอบเนาะได้สามนี้เนาะถือว่ามานอยู่พี่น้องเอ้ยได้กินอยู่มือศิลาสองสามตัวนี่แหละลามกระจอนได้กินกระปูพี่น้องกระปูก็ได้อยู่แต่ว่าโบราณน้อันนี้แต่ว่ามีตัวใหญ่ๆเนาะน,น,นี่สามสีดิ้วคนนี้บบกาจับเนาะมันนีบนี่คักขนาดเลยนี่นี่โอ้ตัวนี้บักใหญ่เนาะ อีกตัวหนึ่งนะเป็นไงเนาะปานปูทะเลของพี่น้อยตำแจ้วเนาะจีตำแจ้วหรือว่าเฮ็ดกระปูอันเนีะะ่ยมั้งกระปูอัวอัวกระปูบอประมาณนั้นละกระปูนึ่งมั่หนาวเอาไปอบกระจรพี่น้องโอ้คักหลายคักหลายดีที่มีด่อนผักเนาะอาศัยตูบเที่ยงนากระเจ้าผักเครื่องปรุง พบเลยกระทบกระเทียมยังมีพบขาดบัวได้อันนี้เนาะอันมะแขนเนาะเดี๋ยอใส่เลยอืม <c oughs> เต็มที่ทำปุงสบายดีพี่น้อยยำเศร้าเนาะโอ้นอนคืนนี้หลับคักเติบเนาะเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งบอลนอนเนาะพี่น้เนอเป็นบรรยากาศยำเศร้าเนาะ อากาศเย็นๆพอดีค่ะคุยนี่จะเป็นบอนพักเราเนาะดีที่มีบอนพักเนาะเว่าแถวนี้จะเป็นให้เป็นนาของประเจ้าเนาะก็เลยมาพักอยู่เตียงนี่ขักยุบไปหน้อย น้ำนี่ปลาลายเลยพี่น้องโอ้ยอย่างเศร้านี่น้ำเนาะผ่าหมา้อละบึงปลาดิดิดิดดบูแทนเห็นดอกเนาะน้ำใสใสย็นยินพี่น้อยตักเอาน้ำมองนี่นเนาะหอมไอตุ้มกาแฟยามเศร้านี่อากาศดีเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ เดี๋ยวเขาจะน้อยสิพาพยายามกลับเนาะมารอรุ่นมึงนากันเมื่อคืนนี้จัดไปสาวไปโตได้พี่น้องจอนสิบตแต่ว่ากินไปแล้วสองตเนาะยังเหลือแปดตเนาะแล้วก็ได้นูอีกประมาณสิบปลายตัวแหละก็บหกสามตัวเลยก็บหกอ่าแดงตัวหนึ่งกับหกดำสองตเนาะก็บหกสามตัวเนาะย่างทั้งสามไดแล้วก็จอนอีก แต่ถ้าหอดประมาณ7จ็ดแปดโมงคนละจึงออกไปยามเนาะเผื่อว่ามีกระจอดมันถืกตอนยามเศร้าเนาะเศร้ากระบาดเศร้าแหงน่โอเคเนาะจะน้อยเดียวไปรุ่นเมืองน้ากันเพราะว่าเมื่อคืนนี้ถ่ายกระทายแดดโบไดถ่ายแดดตัวถืกกระทายบางบางบอนกบับโบไดถ่ายเนาะมันค่อนข้างยากเนาะยามคืนเนะาะเพราะว่าเพราะว่าเมื่อคืนนี้โบไดถ่าย,ายให้เบิึงคักแดดเนาะ มันมืดหลายเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนเช้านั่นแหละโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังน้อยไปลุ้นเบิ่งนํากันเนาะต้มกาแฟพี่น้อง ป่านนี้จึงได้กินกาแฟพี่น้องนี่โอ้ทวนทวนเลยอื้ปกูพี่น้องโตโคตรใหญ่เลย,ย,เลยบึ้งกล้ามมันเนาะมันนีบในี่คักสุดลุลล่นเลยนี่โอ้โตบะใหญ่นเนาะ เดี๋ยวจีกินจากซองตัวบุงวัาที่รสาสต์เป็นยังไโอูทะเลพี่น้องเริ่มยามแล้วเด้อพี่น้องสิบกว่าลางโบถึกจักตัวอู้ตายตอนเศร้านี่คือบโบไดน้นฮันาตัวโบจักโบถึกอีรีเนาะ1สิบกว่าลางแหละโบเหน็นนูจักตัวเนาะ โอ้ตายบ่ม่านล่ะเด้ตอนเช้านี่โอ้ว่าบ่มานถึกก็ได้หลังนี่นี่ๆๆๆไปจอนเนาะหลังนี้บ่เห็นคับบ่เห็นโอ้ถึกหนูน้อยเนาะโอ้ถึกหนูพี่น้องอ้บ่น้อยเด้มันบังซื่อๆเนาะนี่อ้ใหญ่เติมแล้วพี่น้อง เก็บก่อนเต็มแต่หมดเนาะครึ่งทางพี่น้องกับสีเบิล์แล้วได้แต่โนูสองตัวโอ้ตายบูมานแล้วเด้อกับหายพี่น้องโอ้หิ่ใส่อยู่นี่เนาะโอ้ดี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 โอ้โอ,โอ้หนูวายพี่น้องปอาหัวเกือบขาดเลยไม่โอ้ถึกหนูวายพี่น้องหัวจนเกือบขาด อ๋อโหมาเลยมาเลยมาเลยพี่น้องตุบใหญ่นี่คักขักขักขักลากถึกอันกระหอกแดงเมื่อวานนี่โบเห็นกลับอีกแล้วพี่น้องโอ้เห็นแล้แหละเมท้าโอ้แม่ท้าโอ้นีาผ่านพี่น้องเมื่อวานกระถึกอันกระหอกแดงเนาะเมื่อวานกระถือกระโจนคักเลยที่พี่น้อง เก็บก่อนเก็บก่อนแล้วเอาแล้วพี่นอ้องเห็นลางนี้เห็นมาตะไกลถือกระโจนโอ้ยงายทองอักลากพี่นอ้องเอ้ยเดี๋ยวลุนเบิ้งลังยิ่ลุมอีกเนาะใกล้ๆกล้กลันพี่นอ้องอู้หัดลายพี่น้องอู้ลางนั่นกบเห็นกับลางนั่นกบเห็นกับเด้อพี่นอ้อง ลุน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 โอ,โอ้ถึกนูน้อยเนาะนี่โอ้หมดตอมห้วยแบบนี้มันจะเอาดีเหแล้วเนาะซองลางซองเต็มเนาะมาเลยพี่นอ้องกระจอนกัำนูน้อยเนาะผ่านโหลดคนได้เนาะกระจอนเนาะหมูทันตายพีน่น้องห้างกระทึกเมื่อกี้นี่เนาะ มาอะไรมาเลยหลังนี้บบเห็นกลับพี่น้องใส่อยู่นี่แต่ว่าบบเห็นกลับอ๋อไอ้ใส่เนาะอู้มาอยู่นี่พี่น้องอู้หยังบบตายเลยเม่นบัวอู้โอ้หยังบบตายอีกทีนี่นี่นี่อู้หหากระึกเมื่อกี้เนาะเก็บก่อนเก็บก่อนพี่น้อง คือกระนัวตัหนูของคนอันนี้คือกระจอนสองตัวสีหลางอยู่อยู่ทึ่งตาดตัวนี้นะคือกระจอนสองตัวขอ,องคน,นถึกตะนูเนาะนี่มากมันกินเนะาะจักวนนูหรือว่ากระ,กะหอกบุง้งหรอเล่เบิด์ตกับพี่น้องเอ้ยจะน่อยจงไปสรุปให้เบิง่งเนาะผลงานทางเบิร์ตพ่นงานพี่น้องปลาได้ประมาณ อ่าห้าสิบปลายตัวพี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้มันกระโจนเนาะอันนี้เป็นนุงเนาะเดี๋ยวจะน้อยมาสรุปให้กังสรุปพ้นงานพี่น้องเอ้ยปลาโถเกือบเต็มกระตูปเนาะห้าสิบปลายโตห้าสิบเอ็ดโตต่างแต่ว่ากินไปแล้วสองตัวเหลือแต่สี่สิบเก้าตัวเนาะนี่ไฮไลท์ก็คือกระหอกนี่แหละสามตัวพี่น้องเอ้ยอู้ยคขกกลายกระหอกในสามตัวในตัวนี้นี่ใหญ่คนมูเนาะข้าวพเจ้าเองได้นะตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้กันนูวายเนาะนูวายได้ตัวเดียวเนาะหลังจากนั้นเป็นนูฟานเนาะแล้วก็น,นูท้องขาวเนาะกระจรชินับกระจรให้พี่น้องได้เบิงน้ำกันเนาะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าตัวพี่น้องเอ่ยปลาทกเนาะกินไปแล้วเมื่อคืนนี้สองตัวเพียงชิได้สาวสาวเอ็ดตัวเนาะทางเบิดเนาะ แต่ว่ากินแล้วสองตัวบนับมาแล้วเหลือสิบเก้าตัวแล้วหลัก็ได้นูประมาณสามไปตัวนี่แหละพี่น้องไฮไลท์กันมีตัวเดียวนี่แหละใหญ่กงมูเนาะนูวายเนาะได้ตัวเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นนูฟา,นน,น,านนี่ก็นูท่องขาวไอ้ก็นูนูฟานวนลายจะเป็นนูฟานเนาะสุดยอดลายก็มีแต่กระจอนนี่แหละพี่น้องเอ้เนาะมสามตัวนี้แห้งเทไหล ฝากพี่น้องกดติดตามไเด้อ EP ต่อไปสิพาพี่น้องไปใส่ยังเนาะสำหรับ EP นี้ขออําลายพี่น้องด้วยภาพบรรยากาศตัวนี้เนาะได้ลืมเนาะลืม่ายพี่น้องได้บึงในตัวนี้นํำเนาะเห็ดเนาะล้กก็กระปูกระปูประมาณสาวใบโตเลวพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่เนาะมือนี้โบได้เนาะหววนี้มันหววน้อยายโอเคเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามไเด้อ